ดีค่ะ วันนี้ชุมชนคุณธรรมตำบลไทรน้อยของเรา ขอเชิญชวนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เราร่วมกันในการที่จะปฏิบัติดี สร้างเสริมสุขภาพของตนเอง งดเหล้าเข้าพรรษาทำกิจกรรมทางศาสนา และก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตำบลไทรน้อยของเราได้ร่วมกันในการที่จะดูแลส่งเสริมสุขภาพของตัวเอง งดเหล้าเข้าพรรษาเราทุกคนจะ ร่วมกันในการที่จะเป็นสื่อรักให้พักเหล้าในตำบลไทรน้อยของเราก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวตำบลไทรน้อยได้ร่วมกันในการที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและร่วมทำบุญทำกุศลในการถวายเทียนเข้าพรรษาในสถานการณ์โควิดนี้เราก็จะทำกันอย่าง ให้เป็นไปตามประเพณียึด แนวทางในการที่จะปฏิบัติตามรูปแบบที่ถูกต้องที่จะร่วมกิจกรรมเพื่อการสร้างสรรค์ให้เกิดสุขภาพที่ดีและควบคู่ไปกับการส่งเสริมวัฒนธรรมของชาติค่ะสวัสดีค่ะ